สวัสดีค่ะ คุณมังกร คุณราศีมังกร ความรักบทที่สาม ประจำเดือนกรกฎาคมของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ The Witch แม่มด The Witch Tarot นะคะ ไพ่สำรับนี้เป็นสำรับต้นๆแรกๆเลยที่หมวยซื้อมา เขามีความแม่นยำแล้วก็มีพลังมากนะคะในการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องความรัก โดยเฉพาะเรื่องของความรักต่างๆเนี่ยเขาสามารถ สามารถจริงๆ ไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงว่า โอเค มัน มันแม่นมากขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ ลองมาดูเนาะว่าความรัก ของคุณมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ห้าใบแรกจะบ่งบอกเกี่ยวกับตัวตนของคุณนะคะ ว่าคุณมังกรความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใบแรกค่ะ ห้าเหรียญ สี่ดาบค่ะ หนึ่งดาบค่ะ ห้าเหรียญ สี่ดาบ หนึ่งดาบ แล้วก็ ห้าไม้เท้า แล้วก็แปดถ้วยค่ะ คุณมังกรคุณเป็นคนที่ สับสนอยู่ สับสนแล้วก็ยังรู้สึกเจ็บเกี่ยวกับเรื่องความรัก ไม่รู้ว่าเจ็บเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ได้มีการฟันดาบ ฟัน ฟันธงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้รู้สึกกำลังสับสนอยู่สำหรับบางคู่นะคะ อาจจะเหมือนแบบว่า ปากพลั้งปากเผลออะ แล้วก็เหมือนกับมีการแบบว่า แยกกันอยู่ห่างกันสักพัก ด้วยการเหมือนแบบว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ การหักหลัง การที่แบบว่า ไม่มีใครพูดความจริง แล้วก็มีคนที่แอบไปทำลับหลังกันเงี้ยค่ะ คุณมังกรคุณก็ได้ ฟันตรงนั้นไปแล้ว ตัดสินไปแล้วเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวหมวยจะมาดูใน part ของเขานะคะว่า เขาเนี่ยรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณมังกรนะคะ แม่ได้ฟันไปแล้วสิ <laughs> หมวยก็เลยแบบโอ้ตกใจมากเลย เด้งออกมาเลยนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ The Emperor เลยนะคะ แล้วก็ นี่เป็นไพ่เกี่ยวเกี่ยวกับแบบว่า เอ่อ เกี่ยวกับคู่เวรคู่กรรมอ่ะ อืม หมวยก็ไม่ได้กำกวมนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันเป็น energy ที่หมวยอึดอัดแล้วก็หมวยอยากเปิดให้ครบก่อน เจ็ดดาบ ใบสุดท้ายนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เขาเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์สูง แล้วก็ มีความที่ smart ดูดี คิดก่อนพูดมากกว่าคุณ มังกรนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าทำไมความรักครั้งนี้ของเขาช่างเหมือนแบบว่าจะต้องฝ่าฟัน จะต้อง อะไรมากมาย แล้วจะต้องเลือกที่จะให้คุณอย่างงู้นอย่างนี้ ประมาณนั้น แล้วก็รู้สึกว่า เขากำลังที่จะ คิดตัดสินใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แล้วเขาก็กำลังจะทำอยู่ เดี๋ยวหมวยจะขยายเพิ่มให้ให้นะคะว่า มันเกี่ยวข้องอะไรกับความรักคุณไหม มันเกี่ยวข้องอะไรกันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในสิ่งที่เขากำลังจะทำเนาะ หกดาบค่ะ แล้วก็ The Empress อืม เก้าเหรียญ เหมือนปัญหาที่คุณ คุณมังกร กับเขาหรือเธอเนี่ยที่ประสบอยู่กันทุกวันเนี่ยก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่ สะสมเป็นปัญหาสะสมกันมาเนิ่นนาน เขาหรือเธอของคุณมังกรเนี่ยรู้สึกว่า อยากจะเดินหน้าต่อละไม่ อยากเดินหน้าต่อแล้วก็ไม่อยากทะเลาะละ หมายถึงว่าไม่อยาก ไม่ใช่ว่าเลิกกับคุณมังกรนะคะ แต่อยากว่า เดินหน้าต่อเพื่อที่จะ make money เป็นไปได้ว่าเขาอะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ คิดที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ จากเดิมทีที่มันมีน้อยที่คุณไม่พอใจอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะเหมือนแบบว่าตัดนัดตรงนี้ไปก่อนในเรื่องความจุกจิกหงุดหงิดเนี่ยไปสร้าง make money ไปหาเงินดีกว่าไหมเพื่อที่คุณมังกรน่ะจะได้มีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่เดิมนะคะ อืม มันเป็นความคิดที่ดีเพราะว่าเขาเป็น The Emperor นะคะ คุณอย่าคิดมากกังวลไป เยอะนะคะ อย่าแบบว่ามโนไปพอสมควร หมวยรู้แหละคุณมังกรว่าคุณก็รัก คุณ รักแฟนอะรักคุณแฟนมาก <laughs> นี่ไง Honeymoon Romance Angel เขาบอกคุณนะคะ Past Life Relationship แล้วก็ Passion New Love สุดท้ายนะคะ Playfulness รักกันมากแหละดูออก ทั้งรักทั้งห่วงทั้งหึงแหละดูออก แต่คู่ของคุณมังกรน่ะเขามีความที่ เป็นผู้นำอ่ะ มีวุฒิภาวะที่มีความเป็นผู้นำ แล้วก็วุฒิภาวะที่คิดว่า เขาอยากให้คุณหรือว่าเราทั้งคู่เนี่ยได้แบบมีการผ่อนคลายกันบ้าง จากเรื่องปัญหาที่ที่สะสมกันมานานแล้ว บางคู่ก็อาจจะเหมือนแบบตกงานหรือไม่ก็ การเงินอาจจะคัด แต่ตอนนี้คุณแฟนของคุณมังกรนะคะ เขามีความคิดที่โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็คิดที่อยากจะดูแลคุณมังกรในทางกลับกันแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณมังกรน่ะได้ดูแลคู่ของคุณน่ะได้เป็นอย่างดีเนาะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ จะมีการแบบว่าได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกัน ได้ไปฮันนีมูนกันอะไรเงี้ยค่ะ Playfulness ก็ระวังนะคะ บางคู่อาจจะได้เบบีด้วยเนาะ โอเค มันไม่มีอะไรเพิ่มเลย แล้วตอนแรกมันอึมครึม มันก็เลยไฟพ่อแม่แม่งอนกันมานานพอสมควร คำตอบของนางฟ้านะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ห้าใบเนาะ Yes ค่ะ ไม่บอกแล้วไง ก็รักกันหนัก Remind positive มองในมุมมองที่บวกบวก มุมมองที่ดีๆ อย่าเอาแต่อารมณ์มากนะคะ คุณมังกร Trust เห็นไหม รักมาก ห่วงมาก หวงห่วง แต่ก็ขอให้เชื่อในความรัก แล้วก็เชื่อใจคุณแฟนของคุณมังกรด้วยนะคะ Reconsider ค่ะ สุดท้ายค่ะ Take action Take กันเลยเลยนะคะ เพราะว่าทั้งคู่ตอนนี้เป็นโหมดที่ว่าลงตัวละ ในเรื่องของความรักปล่อยวาง อย่าไป ขอบเขต ขีดเส้นขอบเขตเขาให้ให้มากนะคะ หมายถึงบอกว่าเรื่องงานกลับบ้านทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ปล่อยวางทิ้งบ้างนะคะ เพราะว่าเขากำลังมุ่งมั่นและโฟกัสที่จะดูแลคุณมังกรจริงๆ แล้วก็อยากมีให้มันมากกว่าที่เป็นไปได้อยู่เดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาดูแลคุณได้นะคะ เขามีพลังอำนาจมากกว่าคุณมังกรด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาไม่พูด เพราะว่าคุณมังกรเป็นคนที่ช่างพูดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลดความหึงหวง ลดความคิดมากมโนแจ่มไปเองนะคะ ว่าคู่ของคุณจะยังไง มีอะไรใครยังไงนะคะ โนนะคะ แล้วก็ take action ในเรื่องของความรัก แล้วก็มันจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นใหม่ เกิดขึ้นใหม่ก็คือว่าเป็นความรักที่แฮปปี้เหมือนตอนจีบกันใหม่ๆอะค่ะ แล้วก็มีการแบบว่าฮันนีมูนเนาะ บางคู่อาจจะได้เบบีด้วยก็ว่าได้นะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมก็คุมกำเนิดดีๆนะ หมวยเตือนแล้วนะ ตั้งแต่คลิปคลิปที่แล้วคุณมังกรน่ะ ระวังนะคะ ระวัง แต่สำหรับคนที่พร้อมแล้วก็อาจจะได้เบบีก่อน แล้วก็ได้ได้แบบว่าได้แต่งงานกันเลยอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ โอเค มาดูกันดีกว่าว่า ราศีอะไร ลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณมังกรนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ราศีอะไร ลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณมังกรนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ สกอร์ปิโอค่ะ ราศีพิจิก อควาริสค่ะ ราศีกุม แล้วก็ไวโก้ค่ะ ราศีกัน ราศีอะไร ลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณมังกรนะคะ ราศีพิจิก ราศีกุม แล้วก็ราศีกัน ถ้าตรงหรือไม่ตรงอยากดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ฝากช่องมูเตทาลอตด้วยนะคะ มูเตทาลอต by หมวยค่ะ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็มากดไลค์ มาแชร์ มาคอมเมนต์หมวยกันเยอะๆนะคะ ทุกคอมเมนต์หมวยถือว่าเป็นเพื่อนหมวยทุกคนนะคะ หมวยไม่หยิ่ง แล้วก็สังเกตได้ว่าหมวยอ่ะตอบทุกข้อความ ตอบทุกคอมเมนต์จริงๆ เพราะหมวยเห็นว่าทุกคนเป็นเพื่อนของหมวยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าหลังบ้านของหมวยอะค่ะ ก็คือช่อง YouTube ของหมวยอะค่ะ ตามเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ YouTube อ่า เข้าเข้ารายได้ในในบัญชีของหมวยเรียบร้อยแล้ว หมวยประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าไม่ได้ เอฟ ซี ทุกท่านคอยมาติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็น้องดอลล่าคอยเป็นกำลังใจคุณแม่อยู่ข้างๆนะคะ หมวยโชคดีที่ว่าทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ชอบแล้วมีทุกคนสนับสนุน แล้วก็ประสบความสำเร็จ ถึงมันจะเป็นขั้นแรกก็ก็เถอะนะ หมวยก็ถือว่าแค่นี้มันก็เหลือล้นแล้วอะหมวยไม่คิดว่า มันจะได้มาไกลถึงขนาดนี้ แล้วก็ไม่คิดว่ายอดจะได้ แล้วก็จะมีรายได้มากขนาดนี้ หมวยคิดแค่ว่าทำเล่นๆ ทำในสิ่งที่รัก แล้วก็ ในสิ่งที่ตอบรับกลับมาเนี่ยมันทำให้หมวยมีแรงมีพลังแล้วก็หายเหนื่อยมาก วันไหนที่หมวยไม่ได้อัดคลิปมันก็เหมือนแบบว่า รู้สึก มันมันขาดหายขาดสิ่ง สิ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปอ่ะเหมือนแบบว่าไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันมันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะว่ามันรักมันรักแล้วมันผูกพันมากอาจจะเกิดมาด้วยสิ่งนี้ก็ได้นะคะเหมือนแบบว่าคอยเปล่งออร่าแล้วก็ ส่งปิ้งพลังบวกๆให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมีพลังบวกในของตัวเองนะคะแล้วก็มองเห็นคุณค่าความรักความสัมพันธ์ของตัวเองให้มากๆนะคะถ้าคุณไม่มีความสุขใครเขาก็จะไม่อยากรักคุณเนาะไม่อยากเข้าใกล้คุณคุณต้องเริ่มที่ตัวคุณเองก่อนนะคะพอตัวเองมีความสุขแล้วคนรอบข้างเขาก็อยากเข้าใกล้เข้าหาค่ะประมาณนั้นเนาะโอเค หมวยดูทุกอย่างเป็น general นะคะถ้าใครอยากดูเป็นเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาไม่ได้นะคะแล้วก็ฝากช่องมูเตทารอตด้วยนะคะมูเตทารอต by หมวยค่ะกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์นะคะมาคอมเมนต์ไปเป็นเพื่อนหมวยกันเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะ